ศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ท่านประธานกลุ่ม เรียนพะเนียด ท่านผู้บริหารคุณครู นักเรียนนักกีฬาที่รักเคารพทุกคน ผู้ในการเขตก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญของกลุ่มโรงเรียนพะเนียดในวันนี้ ผมเรียนกับทุกท่านว่าโรงเรียนคือสถานบ่มเพาะนักเรียนให้พัฒนา ในด้านต่างๆ ซึ่งตามที่พวกเราเรียนมา ก็คือด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ทั้งสี่ด้านถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ในกิจกรรมต่างๆ ผมเชื่อว่าโรงเรียนคงให้ความสำคัญมาโดยตลอด โดยเฉพาะอำเภอโคกสำโรงก็ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่อยู่ไกลออกมาจากอำเภอเมือง แต่ในการทำงานที่ผ่านมาก็ถือว่าท่านผู้บริหารคุณครูบาอาจารย์ก็ได้ร่วมกำลังร่วมผนึกกำลังให้งานต่างๆรุ่ร่วงไปด้วยดี แต่เป็นธรรมชาติครับ การทำงาน ถึงแม้ว่าจะดีอยู่แล้ว แต่สถานการณ์โดยรอบด้าน โลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นปกติอยู่แล้ว มันดูเหมือนว่ามันจะช้ากว่าคนอื่น หรือมันจะถอยหลังกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นการทำงานจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาให้เกิดการเคลื่อนตัวอยู่อย่างตลอดเวลา จะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลดน้อยถอยลงหรือไม่ให้ความสำคัญไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นวัตถุประสงค์สำคัญจึงต้องมีความเข้มงวดและก็เอาจริงเอาจังในทุกเรื่อง การพัฒนาการทางด้านร่างกายของนักเรียนก็ถือว่ามีความสำคัญ และในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาของกลุ่ม พวกเราที่ผ่านมาในหลายๆโรงเรียน หรือในช่วงชีวิตของการ